สำนักข่าวทีนิวส์ร่วมกับสำนักพิมพ์กรีนปัญญาญาณ ขอเชิญคุณผู้ชมร่วมทอดผ้าป่าหนังสือ เพื่อส่งเสริมการอ่านให้กับนักเรียนที่ขาดแคลน และเพื่อปลูกฝังความรักชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ โดยผ้าป่ากองละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ประกอบด้วยหนังสือ สิบ เล่ม หนังสือชุดพระมหากษัตริย์เพื่อส่งเสริมความเข้าใจอันดีต่อสถาบัน หนังสือชุด ศาสนาเพื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้กับเยาวชนท่านสามารถร่วมสร้างบุญกุศลครั้งนี้ได้กับผ้าป่ากองละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โดยแจ้งความประสงค์ได้ที่ ศูนย์สอง ห้าสองห้า สี่สองสี่สอง ต่อ สองศูนย์เก้า ถึง สองหนึ่งศูนย์ และสำหรับโรงเรียนที่ต้องการหนังสือบริจาค สามารถแจ้งความประสงค์ได้ที่ ศูนย์สอง ห้าสองห้า สี่สองสี่สอง ต่อ สองศูนย์เก้า ถึง สองหนึ่งศูนย์การให้หนังสือคือการให้ปัญญาที่มีคุณค่าไม่รู้จบ สำนักพิมพ์กรีนปัญญาญาณ